เงาะเขาขาย15 ลูก3 บาทลูกละ2 บาท
อ๋อลูก2 บาท
ก็คือเงาะเขาซื้อจากเมืองไทยมาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ขายให้นี่ก็ขายแพง15 ลูก30 บาท
ซื้อจากเมืองไทยนะ
ใส่ติดมาตั้งแต่โบราณ เสียเมืองใส่
sunitjo Travel Channel นะครับอ๋อนี่นะครับ ก็ข้ามฝั่งมาถึงวัดพระนอนแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงเรือนะครับ เรือจะจอดเทียบนะฮะ อาจจะไปถ่ายไหม ถ่ายได้อยู่ใช่ไหม ปิดไว้ก่อน
300 จาน เดี๋ยวนี้100 บาทได้กี่จาน
1,000จ้าได้34 บาท34 บาท1,000จาน34 บาท
10,000 จานได้34 บาท
ก็ได้ประมาณ
ไม่ใช่1,000
300ยังได้3,000จาน
1,000จานเท่ากับ34 บาท หรือเปล่า10,000จาน1,000
ดอลลาร์หนึ่งใช่ไหมพันจาน
ใช่ดอลลาร์หนึ่งครับ1,000จาน1 ดอลลาร์
โรงแรม
ใช่
แล้วเรามาอย่างนี้ก็เหมือนปากเกร็ดเลยนะผมมองนะ
ใช่ใช่เพราะแถวนั้นมอญเยอะไง
แสดงว่าตรงนี้ก็มอญเนี่ย แสดงว่าทางนี้
ใช่ใช่ปากเกร็ดมอญ
เดียวไซส์เดียว
เขา
ปากเกร็ด
ก็จะได้วัฒนธรรมตรงนี้ไปไงพวกมอญอ่ะ
แล้วเรา
ไม่มอญเขาเป็นชนชาติดั้งเดิมของทางนี้นะ แล้วเขาก็ถูกไล่
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะใช่เลยนะ
ใช่อันนั้นน่ะใช่เลยนะ
แล้วชอบทำในริมตลิ่งด้วยนะ
ใช่
ผมนึกแล้วนึกอีกแล้วนึกอีกแต่ว่าคุ้นตาเหลือเกิน
ตอนนี้กำลังบูรณะทาสีอยู่นะครับ ทาสี
เสียดาย เทพ
ใช่กำลังนั่นอยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าวัดโพธิ์ ใหญ่กว่า
อ๋อสะพานเทียบเขา สะพานเทียบเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้นะฮะพอดีเขากำลังจะทำใหม่นะครับ ซ่อมแซมนะฮะ เรือก็ต้องเทียบตรงนี้นะฮะ
เหมือนกับวัดสะตือสร้างเหมือนกันเลยพระนอนอย่างไปแล้วมีแม่น้ำป่าสัก แสดงว่า
อ๋อไม่ถ้าไม่ลงก็ได้ครับไม่ลงก็อยู่บนเรือได้ดูบนเรือได้ครับ ถ้าใครลงไปก็
ดูได้แค่นี้เองใช่ไหมคะ
ข้างในจะมีพระมีอะไรอยู่นะ สวยอยู่ครับ ถ้าลงก็เดี๋ยวเรือจอดเทียบนี่ครับ
ถอดรองเท้าอีก
รองเท้าจอดถอดด้านนี้ได้
ถอดรองเท้าเลย
ครับ
ไปเที่ยวที่ไหนผมไม่ถอดไม่เข้า
<laughs> โอเค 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 ได้ โอเคลงได้ครับลงได้ลงได้ มัดเลยมัดเลยมัดเลย ลงได้แล้วครับลงได้ครับ ก็กำลัง สร้างสะพานเทียบนะครับไปด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นไปถอดรองเท้าด้วยนะครับด้านนู้นนะฮะ ได้ไหม แฉะหน่อย ตรงนี้ครับถ้าเข้ามาดูด้านนี้ครับ ไปด้านในได้มันจะมีประวัติอะไรประวัติพระพุทธเจ้าอะไรพวกนี้ครับ โอ้นี่ครับตรงนี้เป็นด้านเท้านะฮะ ก็ หลายเดือนแล้วที่ซุนิโจมา 2-3 ครั้งก็ยังซ่อมแซมอยู่แบบนี้นะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าของพม่าเขาจะใช้เวลานานมากในการซ่อมแซมบูรณะอะไรต่างๆนะฮะ ก็ใช้โครงสร้างของไม้ไผ่นะครับในการปีนป่ายขึ้นไปทาสี บูรณะอะไรเงี้ยครับ นี่ครับจะเป็นพระที่นอน ยาวแล้วก็ปากแดงนะครับ คิ้วโก่งนะฮะตามสไตล์ของพระ ศิลปะของพม่าเขานะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel นะครับ สวัสดีครับ